สวัสดีค่ะทุก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็มาต่อกันพอดีเมื่อคืนแม่อัดไปได้แบบ หกนาทีอ่ะ เออ แล้วอยู่ๆแม่ก็บ้านหมุน เวียนหัวบ้านหมุนแม่ก็เลยต้องหยุดกระทันหันนะ อ่า เมื่อคืนนะ ต่อจากเมื่อคืนนะคะ คือว่าเหมือนประมาณว่า เอฟ ซี อ่ะเขาได้ เอ่อ จ่ายเงินไปแล้ว เขาได้จ่ายเงินไปแล้ว เขาก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะถามว่าซีรีส์ทำไมไม่ตรงปก ซีรีส์ทำไมน้องปายเป็นตัวแสดงหลัก แล้วทำไมได้ออกแค่นิดเดียว สิบวิ หรือบางตอน ไม่มีเลยนะคะ หรือบางตอนไม่มีเลยนะ เขาก็งงสิ งงเพราะอะไร แล้วทุกครั้งที่โปรโมทงานก็คือปายเป็นหลัก นะคะ อ่า เขาก็บอกว่าให้ดูไปเรื่อยๆ โอ้โห ใครจะมาทนดู ทนดูไปหลายตอนแล้วมัน มันไม่โอเค ไม่ประทับใจ นะคะ แล้วก็คือมันไม่โอเคหลายๆอย่างอะ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นก็มีดราม่ามาด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า ได้ยินมาเรื่อยๆในสิ่งที่ เอ่อ เอ่อ ไม่ดีอะนะ ก็คือคุณเอาน้องปายอะไปเป็น ไปแสดงกับคุณ น้องปายเป็นนักแสดงอิสระนะคะ ให้เกียรติเขาด้วย นะคะ คุณต้องให้เกียรติเขาด้วย แล้วก็คือ อ่า ถ้าคุณมองการตลาดออกนะ ถ้าคุณปล่อยให้ ปล่อยให้อะไรอ่ะ มันเป็นไปธรรมชาติ ตามธรรมชาติ คือถ้าคนจะอินเรื่องนี้ก็ให้เขาอินโดยธรรมชาติ หรือถ้าเขาจะจิ้นเรื่องนี้ก็ให้เขาจิ้นโดยธรรมชาตินะ แล้วคือซีรีส์คุณอะดังปังแน่นอน ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่ว่าเออถ้าน้องการแสดงน้องไม่ถึงอะไร เราก็เอาไปเตือนส่วนตัว แล้วอาจจะไปเรียน acting เพิ่มหรืออะไรก็ตามนะคะ เออ ก็ ก็คือหมายถึงว่า เพราะว่าทุกคนที่ร่วมงานกับน้องไม่เคยมีปัญหา อย่าลืมว่าน้องอ่ะก็คือดังระดับหนึ่งเลย อย่าลืมว่าถ้าสมมุติคนจ้างไปเป็น เอ่อ ambassador หรือ หรือจ้างไปเป็น พรีเซนเตอร์เนี่ย เอ่อ เอฟ ซี เขา support แบบชั่วโมงเดียวเนี่ย ค่ะ ยอดขายเป็นล้านสองล้าน การันตีได้เลยนะ หลาย หลายแบบ หลายแบรนด์ หนึ่ง แบรนด์พี่น้ำหวาน สอง แบรนด์ของ เอ่อ คุณฮาน่า สาม แบรนด์ของล่าสุดนี้ออมแอม จนไม่มีของขาย อ่ะ เอาจริงๆ แต่ถ้าคุณอะ ถ้าคุณทำถูก ถ้าคุณทำถูก ทำถูกให้ถูกทาง ทำให้ถูกหลัก รัก รักน้องเหมือนที่ เอฟ ซี รักนะ ให้น้องแบบ เอ่อ ได้แสดงฝีมือหรือการทำ คือแฟร์ๆน่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีอะไรหนึ่ง ไม่ต้องมีอะไรเยอะแบบแฟร์ๆกันน่ะ แฟร์ๆกัน แฟร์ๆกับน้อง ปล่อยให้ทุกอย่างมันนั่น ไม่เมคเกินไปเนี่ย เราว่าซีรีส์มันก็จะดังและมันก็จะน่าติดตามนะ คือ คือ คือยังไงหมายถึงความสามารถของเรา production ผู้กำกับ หรืออะไรก็ตามอ่ะ คือเนื้อเรื่องการเดินบทการอะไรก็ตาม มันต้องเป็นที่น่าสนใจ มันต้องเป็นที่น่าสนใจ เฮ้ย ดูแล้ว เฮ้ย อยากดู เข้าใจไหมเฮ้ยดูแล้วอยากดูอยากติดตามอย่างนั้นมากกว่านะมันมันมันถึงมันถึงจะใช่ไม่ใช่ว่าพอมันไม่อะไรเนี่ยคุณโทษคนเดียวเลยคุณโทษทุกอย่างเลยคือ เอฟ ซี นุกปายเขาก็มีเหตุและผลของเขานะมันมันอันนี้ที่พูดนี่แม่เพชรก็ เอฟ ซี น้องนุกน้องปายนะ ก็คือเขาก็มีเหตุและผลของเขาในการเนี่ยถามว่าเขาอยู่ๆเขาจะไปวิจารณ์เลยไหมหรือไปไม่เขาก็รอแบบ รออดอดจนเนี่ยจน คุณชัดเจนอะบนเวทีเนี่ยเขาถึงออกมาแบบตู้มมากแล้วอย่าลืมว่ากระแสเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เอฟ ซี นุกปายตอนนี้คือ นอกด้อมหรือใครก็ตามที่ไม่เคยรู้จักปายปายโอริโอเลยรู้จักเพราะดราม่าครั้งนี้แล้วก็ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออ save ปาย save ปาย save ปาย นะ อ่าเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราอายุเยอะหรือว่าเราเป็นผู้จัดแล้วเราจะถูกเสมอไปมันมันไม่ใช่นะคะยังไงก็ เอ่อต้องดูหลายๆอย่างหลายๆ part ด้วยกันไปด้วยนะคะทุกคนอันนี้คือเหตุผลของดราม่าทั้งหมดก็ไม่เป็นไรหลุดพ้นแล้วในเมื่อเขาเปลี่ยนตัวนักแสดงคือจบแล้วตอนนี้คือจบกับ ป้าคนนั้นแล้วคือไม่ได้แบบ ไปร่วมงานแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ติดตามผลงานน้องแล้วก็ให้กำลังใจ ของน้องน้องไปใน อีกด้านต่างๆซึ่งตอนนี้ไม่กล้ารับงานก็ รอให้จิตใจมันพร้อมมันโอเคก่อนนะคะน้องค่อยจะนั่นแต่ในส่วนของคอนเสิร์ตหรืออะไรก็รับปกตินะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ